สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้นะครับ <laughs> กลับมาพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ HONGFEI นะครับ สาระเรื่องพืชนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นต้นไม้นะครับ ในแถบภาคอีสานเฮานี่สิหลายนะครับ แต่บางท่านสิบ่รู้เลยว่าต้นนี้คือต้นหยัง ต้นนี้เป็นหมากผลไม้ป่านะครับ สามารถทานได้นะครับ เปรี้ยวหวานนะครับ อร่อยด้วยนะครับ ผลไม้ชนิดนี้แซ่บอีหลีนะครับ สำหรับคนเป็นคนอีสานผมรู้ดีนะครับว่าแซ่บ อยู่ทางหลังผมนี่ครับพี่น้องนะครับ ต้นนั้นอยู่ทางหลังผมนะครับ ต้นไม้ต้นนี้เนาะ เบิ่งพี่น้อง นี่นะครับ เห็นไหม อยู่ทางหลังผมเอง นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ต้นนี้นะครับ อยู่ทางหลังผม มาเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าต้นนี้คือต้นอิหยังครับพี่น้อง ไปดูกันเลยครับ บางท่านก็สิบ่ฮู้เนาะ เอ้ย แต่ว่าอยู่หน้าผมหลายครับพี่น้อง นี่เลยนะครับ พี่น้องมาเบิ่งนะครับ ต้นนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่านะครับ ต้นบักเม่าป่านะครับ มะเม่าป่านะครับ นี่มันสิเป็นต้นลักษณะนี้เลย บักเม่าป่าเนาะพี่น้อง บางท่านอาจจะบ่รู้นะครับ เข้าป่านะครับ อาจจะบ่รู้ว่า เอ๊ะ ต้นอิหยังนะครับ หมากสิบ่ใหญ่ บักเม่าป่านะครับ มะเม่าป่านะครับ ผลจะไม่โตนะครับ เล็กๆนะครับ โตกว่าเม็ดงานิดนึงนะครับ ในบักงานะครับ ใหญ่กว่าในบักงานิดนึงนะครับ มาเบิ่งนะครับ ลักษณะต้นเนาะ ลักษณะต้นสิเป็นต้นลักษณะนี้ครับพี่น้องนะ นี่นะครับ เป็นต้นลักษณะนี้เลยเนาะ สิมีเกล็ดจังซี่เนาะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ ลายใยเนาะ นี่ สิเป็นใยเป็นลายแบบนี้เนาะ เปลือกเนาะ จะออกสีแดงๆนะครับ ข้างในสิออกสีขาวๆนะครับ บ่แม่นแดง เรื่องว่าเว้าผิดนะครับพี่น้อง ขอโทษขออภัย นี่นะครับ สิเป็นขาวๆสีข้างในนะ นี่นะครับ นี่คือบักเม่าป่านะครับพี่น้อง บาดนี้มาเบิ่งนะครับ ต้นน้อยมันนะครับ ต้นน้อยมันส่วนมากนะครับ อยู่นำป่านะครับ นำป่านำบ้านเฮานะครับ ตามบ้านตามเมืองเฮานี่สิมีแต่ต้นน้อยนะครับ ขึ้นอยู่ในป่าสิมีต้นน้อยเพียงหัวเข่านะครับ เพียงเอวนะครับ สิมีต้นน้อยขึ้นแล้วก็สิมีหมากเนาะ เป็นหมากสีดำๆนะครับ เวลาสุกสิเป็นพวงนะครับ เดี๋ยวผมสิมีรูปนะครับ มีภาพขึ้นให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิมีภาพมีรูปขึ้นให้เบิ่งเนอะครับ นี่นะครับ คือนะครับ หมากของเขามันสิเป็นลักษณะนี้ หมากเม่าป่าเนาะ บาดนี้มาเบิ่งลักษณะใบครับพี่น้อง ใบ เดี๋ยวผมสิหาใบอันที่งามๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ใบของเขานะครับ สิเป็นลักษณะนี้พี่น้องนะ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆนะครับ ใบของเขาสิลักษณะนี้นะครับ กลมๆมนๆนะครับ คล้ายใบพายเรือนะครับ ใบบ่ใหญ่เนาะ ท่อ 2 นิ้วนะครับ 2 นิ้วมือถึง 3 นิ้วมือนะครับ 3 นิ้วหรือ 2 นิ้ว หลังใบก็สิลักษณะนี้นะ ก้านนะครับ ออกสีขาวๆจักหน่อยเนาะ นี่มันสิเป็นลักษณะนี้เนาะ บักเม่าป่าบ้านเฮา ก้านก็สิเป็นลักษณะนี้ ส่วนมากบักเม่าป่าบ้านเฮานะครับ สิง่าหลายเนาะ เดี๋ยวผมสิเอาหักง่ามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ มันสิเป็นจั่งใดนะ นี่นะครับ อึ๊บ โอ้ สูงแฮง อึ๊บ นั่นนะครับ อึ๊บ โอ้ ผมกระโดดมา ขยักขยักมานะครับ นี่เนาะ ลักษณะง่าของเขาสิเป็นจั่งซี้เนาะ บักเม่าป่านี่ทุกประเภทนะครับ ทุกอยู่ในแถบพื้นที่ภาคอีสานนี่นะครับ มันสิบ่ต่างกันนะครับ ต้นนะครับ สิลักษณะนี้ ง่าก็สิลักษณะนี้เนาะ นี่นะครับ คือนะครับ ต้นมะเม่าป่าเนาะ ให้พี่น้องนะครับ ดูไว้ดีๆ เนาะ หนังใบก็สิลักษณะนี้นะครับ ประโยชน์ของเขานะครับ กินนะครับ เป็นยาถ่ายได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นหมากผลไม้เนาะ เป็นผลไม้อีสานนะครับ เป็นผลไม้อีสานนะครับ ชั้นดีเลยเนาะนะครับ อันนี้ต้นสูงแหน่จักหน่อยนะครับ ต้นน้อยก็สิมี ต้นสูงก็สิมีนะครับ อันนี้คือเป็นหมากเม่าป่าพันธุ์ใหญ่นะครับ สายพันธุ์ใหญ่นะครับ มะเม่าป่าสายพันธุ์ใหญ่เนาะ นี่เลยเนาะ มาเบิ่งนะครับ สรรพคุณทางยาของเขามีอิหยังแหน่กันแน่นะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ส่วนสรรพคุณทางยาก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องนะครับ ในตำรายาไทยนะครับ ใช้ใบและผลนะครับ ต้มน้ำอาบ แก้อาการซีดเหลืองนะครับ โลหิตจาง เลือดไหลเวียนไม่ดีนะครับ ผู้ใดโลหิตจาง เลือดไหลเวียนบ่ดีนะครับ สามารถนะครับนำใบและผลของเขาไปต้มน้ำอาบนะครับ เพื่อช่วยแก้โลหิตจาง หรือต้มน้ำดื่มนะครับ ส่วนเปลือกต้นนะครับ จะมีรสฝาดนะครับ ฝาดสมานนะครับ บำรุงกำลังไตนะครับ ทาแก้ปวดศีรษะนะครับ แก้โรคผิวหนัง ท้องบวมนะครับ ผู้ใดปวดศีรษะ ผู้ใดเป็นโรคผิวหนังนะครับ ให้นำเปลือกของเขานะครับ มาตำให้ละเอียดแล้วก็มาพอกตรงที่ปวดและตรงที่มีอาการบวมนะครับ ส่วนผลนะครับ ใช้ทำยาพอกแก้อาการปวดศีรษะเช่นกันนะครับ แก้รังแคนะครับ แก้ช่องท้องบวมนะครับ ใช้ผสมกับน้ำอาบแก้อาการไข้ได้นะครับ ผู้ใดเป็นไข้ ผู้ใดมีรังแคหลายนะครับ อันนี้ผลของเขานะครับ เอามาแช่น้ำนะครับ เอามาหลายๆ มาแช่น้ำจักกะละมังหนึ่งนะครับ ใช้กะละมังหรือกะคูแช่น้ำแล้วครับ ไว้ประมาณครึ่งวันเนาะนะครับ เอาไว้ประมาณครึ่งวันแล้วก็นำน้ำที่แช่นะครับ มาอาบนะครับ จะช่วยลดอาการนะครับ อาการคัน หรือเอาไปสาหัวนะครับ ฆ่าเหาได้นะครับ อันนี้เป็นในกรณีนะครับ ผลของเขานะครับ ส่วนลำต้นและรากนะครับ สิมีรสจืดนะครับ บำรุงไต ขับปัสสาวะ แก้กษัย แก้มดลูกพิการ และตกขาว แก้ซางเหล็ก บำรุงไต แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ อันนี้ โอ้ นะครับ สรรพคุณของเขาก็หลายคือกันนะครับ สำหรับบักเม่าป่านะครับ หรือมะเม่านะครับ นี่แหละครับ คือตำรายาไทยนะครับ บักเม่าป่านะ มันมีนะครับ สรรพคุณทางยาดีเลิศคือกันนะครับ สำหรับพืชในภาคอีสานเฮาเนาะ ครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้องนะครับ สำหรับมะเม่าป่านะครับ นี่นะครับ เป็นพืชนะครับ ผู้ใดนะครับ สามารถนำไปปลูกได้นะครับ มะเม่าป่านะครับ มันจะมีต้นน้อยอยู่ในป่าอยู่ สามารถนำไปปลูกได้เด้อพี่น้องเด้อ บักเม่าป่านี่มีคุณประโยชน์สูงนะครับ เป็นแบบเบอร์รี่ เบอร์รี่ป่าภาคอีสานก็ว่าได้นะครับ สิเรียกชื่อเป็นเบอร์รี่ป่าก็ว่าได้เนาะ ครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ผมก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับ โชคดีกันทุกคนนะครับ สำหรับบักเม่าป่านะครับ ขอบคุณครับ